สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูมะนาวนะคะ เป็นครูประจำชั้นของเด็กๆ KT ค่ะ วันนี้ครูมะนาวอยู่กับน้องอะไรนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนิชาลี ก้องอภิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องนิชาค่ะ
ค่ะครูมะนาวขอแนะนำก่อนนะคะ นิทานนะคะ ชื่อเรื่องว่าบ้านนาดีนะคะ เรื่องขบวนการครูนกนะคะ ภาพนพดลกำจรไพศาลค่ะ เดี๋ยวครูมะนาวจะให้น้องนิชานะคะเล่านิทานนะคะ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ น้องนิชาพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
พ่อแม่พาลีลากับชาลีไปที่บ้านนาดี ลีลากับชาลีไม่เกเรรีบแต่งตัวเท่ไปเที่ยวบ้านนาดี ที่บ้านนาดีมีข้าวซ้อมมือดี ที่บ้านนาดีมีข้าวจี่ ที่บ้านนาดีมีปูนาขาเกเซไปเซมา ที่บ้านนาดีมีร้านกาแฟมีชื่ออยู่ที่ต้นแค พ่อแม่ พ่อกับแม่ไปกินกาแฟดีที่ร้านอาโก อาโกขายกาแฟดีอร่อยแท้แท้ ลีลากับชาลีไปที่แพดูคนทอดแห พ่อกับแม่ดูม้าขาเป๋ใต้ต้นสาเก แสนฮาเฮ ไปเที่ยวบ้านนาดี
ค่ะ ต่อไปนะคะครูมะนาวนะคะจะถามคำถามนะคะ จากเนื้อเรื่องที่น้องนิชาอ่านนะคะ น้องนิชาพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้น้องนิชานะคะ หยิบคำถามมาเลยค่ะ เดี๋ยวครูมะนาวเปิดให้นะคะ เดี๋ยวครูมะนาวจะอ่านคำถามนะคะ ให้น้องนิชาฟังเสร็จแล้วนะคะ ให้น้องนิชานะคะ ตอบคำถามนะคะ คำถามมีอยู่ว่า พ่อแม่นะคะ พาลีลากับชาลีเนี่ย เขาไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
บ้านนาดี
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ พ่อแม่นะคะ พาลีลากับชาลีเนี่ยไปเที่ยวที่บ้านนาดีนะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่2นะคะ น้องนิชาหยิบเลยค่ะ คำถามถัดไปนะคะ คำถามถัดไปนะคะ พ่อแม่เนี่ยดูสัตว์อะไรที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ สัตว์อะไรเอ่ย
ม้า
โอเคค่ะ ดูม้านะคะ ยืนอยู่ที่ใต้ต้นโพนะคะ ต่อไปจะเป็นคำถามที่3นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ คำถามที่3มีอยู่ว่า ที่บ้านนาดีที่ลีลากับชาลีเนี่ยไปเที่ยว เขามีอะไรดีนะ
ข้าวซ้อมมือ ข้าวจี่
โอเคค่ะ ที่บ้านนาดีนะคะ จะมีข้าวซ้อมมือกับข้าวจี่นะคะ ที่เป็นของดีนะคะ ของบ้านนาดี คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คำถามข้อสุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ย คำถามข้อสุดท้ายมีอยู่ว่า คนขายกาแฟ ที่บ้านนาดีเนี่ย มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
อาโก
ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูมะนาวกับน้องนิชานะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมนะคะ อ่านนิทานบ้านนาดี แล้วก็ตอบคำถามนะคะ จากนิทานได้จบลงแล้ว ก่อนที่เราจะจากลากันไป เราจะต้องทำยังไงคะน้องนิชา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย